Once upon a time, there was a scientist who liked to dig in the ground. One day, while he was digging, he found a big bone. He was very excited and called it T-Dinosaur. He decided to sell it because it was worth a lot of money, 10 million US dollars. The Emperor of Japan heard about the bone and wanted to buy it. He paid a lot of money for it and the scientist became very rich. He decided to dig more bones and looked for them for a long time, but he couldn't find any more. He kept digging for 1 month, then 1 year, then 5 years, and even 10 years, but still no bones were found. One day, the scientist felt that he was too old to keep digging, but he didn't give up. Amazingly, he found one last bone, and it was a T-Rex. He was so happy. Unfortunately, the next day, the scientist passed away. But he died a happy man because he found one last bone before he died.
เป็นยังไงครับ นิทานภาษาอังกฤษเมื่อสักครู่สนุกไหมครับ นิทานเรื่องนี้เชื่อหรือไม่ครับ แต่งโดยน้องเซนเด็กอายุเพียงแค่ 6 ขวบนะครับ นิทานเรื่องนี้เค้าโครงเรื่องเริ่มมาจากน้องเซนก่อนนะครับ ส่วนของแนวในการสร้างวิดีโอเนี่ยเริ่มจากพ่ออีกทีหนึ่งนะครับ โดยการใช้ AI หรือปัญญาประดิษฐ์ออกมาร่วมด้วยกันหลาย ๆ ตัวนะครับ อันดับแรกเริ่มจากบทความของน้องเซนก่อนนะครับ น้องเซนเขียนบทความลงมาในกระดาษ ตรงนี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเริ่มจากจินตนาการของเด็กก่อนนะครับ เป็นคนต้นคิดพล็อตเรื่องนะครับ แล้วเราก็เอาข้อความข้อมูลจากน้องเซนเนี่ยเราเอามาเขียนต่อด้วย AI ที่เรียกว่า Chat GPT Chat GPT ก็คือเอามาใช้ในการ rewrite ให้บทความเนี้ยมันดูยาว แล้วก็สละสลวยมากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็น grammar สำหรับเรื่องของ native speaker ทีนี้เรามาเรียนรู้กันนะครับว่า Chat GPT เนี่ยใช้ยังไงได้บ้าง เราก็เอา Chat GPT นะครับ เรามาเขียนว่าช่วยเขียนบทความให้ฉันหน่อยได้ไหม จาก story ที่ฉันแต่ง แล้วเราก็เอาเรื่องราว story ของน้องเซนเนี่ยมาวางนะครับ Can you help me to rewrite this story from this? แล้วเราก็เอาบทความตึ๊ดๆของน้องเซนเอามาวาง แล้ว Chat GPT ก็จะช่วยเขียนให้มันยาวและก็สละสลวยขึ้น มาดูสิครับผลลัพธ์จะเป็นยังไง Chat GPT เอามาใช้ช่วยหลาย ๆ อย่างนะครับ เหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกที่กำลังพัฒนาภาษาอังกฤษ และเราต้องการพัฒนาภาษาอังกฤษด้วย และเราอยากให้ AI เนี่ยมันมาช่วยพัฒนาทั้งความภาษาอังกฤษของพ่อและก็ลูกด้วยกันนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะศึกษาเพิ่มเติมจาก Chat GPT เอามาให้ช่วยตรงนี้ แล้วก็เลยเอาพัฒนาต่อยอดออกมาให้แบบผลงานจากการเขียนของลูกให้กลายเป็นนิทานได้แบบมีเรื่องราวเป็นคลิปได้จริง ๆ มาดูกันนะครับ ผลงานจาก Chat GPT โอเค generate ออกมาได้ ตึ้ง ChatGPT ก็เขียนเรื่องราวออกมาได้แล้วนะครับ นี่ก็คือเป็นเวอร์ชั่นเด็กนะครับ ที่เราเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือที่มีเป็นเรื่องของ AI อ่าน text ตรงนี้ออกมา แล้วเรื่องรูปล่ะครับ เรามาทำได้ยังไง เรามาดูกันต่อขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนในการที่เราจะแปลผลจากภาพ text ให้กลายมาเป็น image ได้ เราใช้โปรแกรม AI ที่เรียกว่า Midjourney นะครับ ซึ่งเราก็ต้องการให้ Chat GPT เนี่ยให้มัน generate คำสั่งว่าเราจะบรรยายซีนบรรยายภาพเรื่องราว story นี้ยังไง ผมก็เลยให้ Chat GPT บอกช่วยเขียนคำสั่ง prompt สำหรับที่จะเอามาใส่ในการบรรยายกับ Midjourney หน่อย จากนั้นเราก็ Copy ข้อความที่มันบรรยายเรื่องราวที่เราแต่งเมื่อสักครู่เนี่ยครับ เอาไปวางใน Midjourney ซึ่งการเข้าไปใน Midjourney เนี่ย เราจะเข้าผ่านโปรแกรมที่เรียกว่า Discord ใช้ในการเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ใช้ในการ sign in นะครับ ก็เราก็เอาข้อความที่ได้เมื่อสักครู่จาก ChatGPT เอามาใส่ภายใต้คำสั่ง Imagine จากนั้นตัว Midjourney ก็ generate ภาพออกมาจากซีนที่เราบรรยายว่าเป็นตัวละครอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เป็นฉากอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ และเขา generate ออกมาเป็นตัวละคร ซึ่งก็ได้ตัวละครเป็นแบบว่านักโบราณคดีตามที่น้องเซนต้องการนะครับ แล้วก็ save image ตัวนี้ออกมา ตอนแรกผมตั้งใจจะเอามาทำเป็นแค่หนังสือนิทานให้น้องเซนเฉยๆ แต่จากนั้นเนี่ยเราก็ไปเจออีกว่ามันมี AI อีกตัวหนึ่งนะที่สามารถเอารูปแล้วก็เอา text เนี่ยให้กลายมาเป็นสามารถอ่านได้ ผมก็เลยกลายเป็นนิทานตอนต้นที่เราได้นำเสนอไป หวังว่าคุณพ่อคุณแม่และก็เด็กๆหลายคนจะมีแรงบันดาลใจจากน้องเซนในการที่จะสามารถเขียนบทความสร้างจินตนาการ แล้วก็ใช้ AI ในยุคสมัยใหม่เนี่ยออกมาสร้างเป็นเรื่องราวแล้วก็นิทานให้มันสามารถโลดเล่นได้ หวังว่าเดี๋ยวน้องเซนมีคลิปต่อไปเราก็จะเอามาทำให้เป็นนิทานอย่างนี้ต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามกันถ้ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ